ศาลยกฟ้อง บอนนี่ ดารุมะซูชิเหตุไม่มีเจตนาฉ้อโกง ศาลอาญาพิพากษายกฟ้อง บอนนี่ เจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นดารุมะซูชิในคดีฉ้อโกงประชาชนกรณีขายคูปองและแฟรนไชส์โดยศาลเห็นว่าจำเลยทั้งสองไม่มีเจตนาฉ้อโกงแต่เป็นการบริหารที่ผิดพลาดประกอบกับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนส่งผลให้ราคาปลาแซลมอนสูงขึ้นจนทำให้ขาดสภาพคล่อง เหตุผลหลักที่ศาลพิพากษายกฟ้องมีดังนี้ หนึ่ง จำเลยมีการเปิดร้านอาหารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีผู้บริโภคจำนวนมากแสดงว่าไม่ได้มีเจตนาตั้งแต่ต้นที่จะหลอกลวง สอง การขายคูปองและแฟรนไชส์เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดดึงดูดลูกค้าให้มาใช้บริการจำนวนมาก ตัวอย่าง จำเลยขายคูปองบุฟเฟ่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งต่ำกว่าราคาทุนจริง จำเลยเสนอโปรโมชั่นต่างๆดึงดูดลูกค้าเช่นซื้อหนึ่งแถม หนึ่ง จำเลยมีระบบสมาชิกสะสมแต้ม สาม จำเลยไม่ได้กีดกันผู้ซื้อแฟรนไชส์ที่จะเข้ามาร่วมบริหารงานและมีระบบติดตามรายรับรายจ่ายอย่างโปร่งใส ตัวอย่าง ผู้ซื้อแฟรนไชส์สามารถเข้ามาดูแลร้านได้เอง มีระบบออนไลน์แสดงยอดขายและรายจ่าย มีการประชุมผู้ซื้อแฟรนไชส์เพื่อแจ้งข้อมูล สี่ เงินที่โอนให้มารดาบุญธรรมและเพื่อนสนิทเป็นการชำระหนี้ไม่ได้เป็นการฟอกเงิน ห้า พยานหลักฐานโจทก์ยังไม่มีน้ำหนักให้รับฟังว่าจำเลยทั้งสองกระทำผิด อย่างไรก็ตามคดีนี้ยังมีประเด็นที่น่าสงสัยอยู่หลายประการ เช่น ราคาคูปองที่ต่ำกว่าราคาทุน การโอนเงินไปต่างประเทศ การปิดร้านอาหารกระทันหัน ซึ่งผู้เสียหายสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อได้ หมายเหตุข้อมูลนี้เป็นเพียงการสรุปประเด็นสำคัญของคดี Pronouncements are not a substitute for legal advice เพิ่มเติม คดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชนเนื่องจากมีผู้เสียหายจำนวนมาก คดีนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของธุรกิจแฟรนไชส์ คดีนี้ยังมีประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจหลายประเด็น